ฝนตกกระแลนพี่น้อง ฝนตกมากเลยว้าวเหมือนน้ำแข็งตกลงไปใส่หน้าเลยทุกคนจ้ามีการควบคุมมากไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หิมะตกหลังบ้าน ทำไมตกเร็วแท้ปีนี้พี่น้องเอ้ย ตายแล้ว ทุกๆปีจะต้องตกหลังปีใหม่ ปีนี้คือหนาวคักแท้ ออกมาแลนพี่น้องจ๋าได้ยินเสียงเขาประท้วงบ้าง เดี๋ยวไปพาไปดูใกล้ๆหนาวมากเลยสี่องศาควันออกจากปากฟูๆมันต้องวิ่งพี่น้องจ๋าต้องสู้คนอู้เสียงดัง นะไปดูไปดูใกล้ๆพี่น้อง ไปดูใกล้ๆเด้อ เขาเปิดเพลงอีหยังพี่น้อง เสียงเขาเปิดอะไรอ่ะ โอ้ยเสียงคนเขาเปิดชาวนาเข้ามา ชาวนาเข้ามาปิดถนนบ่ เขามาปิดถนนพี่น้องจ๋า เขามาปิดถนนเขาประท้วงพี่น้อง มันนี่เป็นแลนด์มากเขามี การอ่าอะไรนะ พี่น้อง เขามีการประท้วงของ อ่า ฮ้อนหนาว เขามีการประท้วงของเอ่อ พวกชาวนาพี่น้องที่ประเทศเบลเยียมเด้อ ประท้วงเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แต่รู้สึกว่า รถยาวเป็นหางว่าวแล้วพี่น้องมีแต่รถไถรถแทรกเตอร์ พวกชาวนาเนี่ยพี่น้อง นะ ยาวเป็นสิบกิโลเลยมั้งเขาว่าอ่า เขาเปิดเสียงปิดแป๊ดปิดแป๊ดเต็มไปหมดเลยทุกคนจ๋าเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะ โอ้คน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 อ่ะ คนโบกมือให้พร้อมเด้ มันไม่ธรรมดาเพิ่นข้างหน้าคอยแห้งแต่หลายพี่น้องจ๋าจะเบิ่งเด้อนี่จ้ามาหลายแห้ง โอ้เยอะมากเลยตอนนี้ตอนนี้สี่สามโมงครึ่งสี่โมงเย็นพี่น้องจ๋าหนาวมาก ควันออกจากปากข่อยผู้ฟ้าผู้บ้าพี่น้องจ๋า ไปละพี่น้องข่อยสิไปแล่นต่อจ้ะ ไกลมากเลยเป็นสิบโลเลยมั้งพี่น้องจ๋า นะเอามาฝากกัน ชาวนาประท้วงที่เบลเยียมเป็น <laughs> โควิดกับพวกโควิดป้ากันมาประท้วง เขาบอกว่าเขาเขียนในในป้ายข้างหน้าเขาบอกว่าฉันมีความภูมิใจที่ฉันได้เป็นชาวนาโอเคไหมคะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้จุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บเอามาฝากอัปเดตอัปเดตไปเราจะไปแลนต่อพี่น้อง ข่อยแลนควันออกปากเลยพี่น้องจ๋า ไป อ่ะวันนี้อากาศ สี่องศาจ้ะเต็มเลยจ้ะ เนี่ยข้างหน้าอันนี้ก็ข้างหลังเด้อ นะ เต็มเลยจ้ะประเทศเบลเยียมด้วยจ้ะเด้อนี่เขากำลัง อ่าเขาปิดถนนเลยนะไม่มีใครวิ่งไปมาได้เลยนะ ทุกคน นี่ก็คือ สิ้นสิ้นสุดฤดูกาลอะไรนะสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวสงสัยเขาไม่ได้ผลผลิต เขาออกมา อ่าเขาจะมีทุกปีแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็เรียกได้ว่าอะไรนะอ่า เขาที่นี่เขาจะ มีการควบคุมมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ใบ อนุญาต พวกนี้เขามีใบอนุญาตถ้าเขามาเจอใครที่เอาเปรียบเขาจะออกมา เพราะว่าพวกนี้เขาจะคนที่ปลูก อ่า ปลูกอ่าข้าวโพดเขาจะปลูกแต่ข้าวโพดปลูกมันเขาจะปลูกแต่มันปลูกสตรอเบอรี่เขาปลูกแต่สตรอเบอรี่ด้วยพี่น้องเด้อ เขาไม่ได้ปลูกเหมือนกันกับบ้านเราบ้านเราปลูกข้าวปลูกแต่ข้าวอย่างเดียวเพราะฉะนั้นใครที่ทำเกินใบเสร็จใบ ใบอนุญาตของใครของมันเนี่ยถ้าใครทำเกินนะทุกคนรับรองว่าต้องโดนประท้วงแบบนี้ด้วยพี่น้องแต่ไม่รู้ว่าประท้วงอะไรเดี๋ยวไปหารายละเอียดมาให้ฟังกันพี่น้อง ป้าจิโตมันหนาวจังสิ ผู้ชายก็แล่นคนประท้วงก็ประท้วง คนก็แล่นกระเทยก็มาแล่น <laughs> ไป